ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของตัว NAS นะครับ ก็คือ NAS เนี่ยก็คือ Network Attached Storage นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยนะครับ มา backup ไฟล์นะครับหรือรูปภาพนะครับที่เรามีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายรูปเยอะนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ที่ใช้ก็เป็น Google Photo นะครับ เราถ่ายรูปเสร็จนะครับ เราก็จะ sync รูปของเราเนี่ยไว้กับ Google นะครับ มาดูว่าเจ้า ตัว NAS นะครับของ QNAP นะครับรุ่นที่ผมมีก็คือ TS-233 เนี่ยนะครับเราเอาไปแทนในส่วนของ Google Photo ได้ยังไงบ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ย นะครับ Google Photo เองนะครับ เขาจะคิดค่าใช้จ่ายเรานะครับในกรณีที่เราใช้ รูปภาพนะครับเกินไปกว่า 15 กิกะไบต์เรียบร้อยนะครับทั้งในส่วนของเมลทั้งในส่วนของรูปภาพอะไรต่างๆนะครับหรือ Drive นะครับทีนี้ ค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยนะครับถ้าเราจ่ายให้ Google เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท ต่อปีนะครับถ้าเกิดเราซื้อ NAS มาเป็นของตัวเองนะครับก็จะมีตัวอุปกรณ์ตัว NAS แล้วก็ตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับที่เราจะต้องใส่เพิ่มนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับสามารถที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับได้ทั้งหมด2 bay นะครับ2 bay ถ้าผม ซื้อมาประมาณสัก 8,000 บาทนะครับมารวมกับเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์นะครับซึ่งจะอยู่ประมาณสักถ้าเป็น2เทราไบต์นะครับตัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสัก พันกว่าบาทนะครับก็ประมาณ 3,000 ประมาณสัก10,000นะครับประมาณหมื่นต้นๆนะครับก็จะได้ตัว NAS นะครับที่พร้อมเลยนะครับกับตัว ความจำความจุเนี่ยนะครับสักประมาณ4เทราไบต์นะครับ4เทราไบต์นะครับก็ ตัว QNAP เองเขามีตัวซอฟต์แวร์นะครับที่สามารถที่จะจัดการได้คล้ายๆกับ Google เลยนะครับ Google Photo เลยนะครับก็มาดูว่าเขาจะทำยังไงบ้างนะครับผมก็จะลองใช้ดูนี่ก็เป็นการทดลองใช้ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ
ครับหลังจากที่เราติดตั้งตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปเรียบร้อยนะครับเราก็ติดตั้งเข้ากับตัว network ภายในบ้านนะครับโดยเชื่อมต่อสายแลนนะครับที่มาจากตัวเราเตอร์นะครับเราก็สามารถ access ผ่านทาง LAN หรือผ่านทาง Wi-Fi ก็ได้ครับ QNAP มีแอปพลิเคชันที่หลากหลายนะครับที่เราสามารถมาใช้ร่วมกับ NAS นะครับอย่างตัวแรกก็คือ QMaggie นะครับตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi นะครับเข้ากับเครือข่ายเดียวกับตัว NAS ที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วผมก็ install ตัว QMaggie นะครับเข้ากับมือถือ Android ของผมนะครับแล้วก็ผมตกลงนะครับเงื่อนไขแล้วก็ตั้งเป็นประเทศทั่วไปนะครับแล้วก็ search หา NAS นะครับโดยการเพิ่มตัว NAS นะครับที่อยู่ในเครือข่ายของผมนะครับตัวแอปจะเจอนะครับ TS-233 นะครับผมก็ใส่ username password นะครับของ NAS นะครับก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้นะครับ พอล็อกอินเข้ามาสำเร็จนะครับ ผมก็สามารถที่จะ ดูรูปภาพนะครับที่อยู่ใน NAS ที่ผมอัปโหลดไฟล์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะอัปโหลดภาพจากมือถือนะครับ ที่ผมถ่ายไว้นะครับ ผมก็แค่ คลิกเลือกนะครับ รูปภาพที่ผมต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะสามารถสั่งอัปโหลดนะครับ ภาพที่ผมต้องการได้นะครับ ตัว แอปพลิเคชันก็จะ แสดงสถานะนะครับ การอัปโหลดนะครับ แบบนี้ครับผม เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ก็จะเห็นรูปภาพที่อัปโหลดขึ้นไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ รวมทั้งวิดีโอด้วยนะครับ แอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือ Qfile นะครับ เราสามารถจะ access NAS นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่สำนักงานนะครับ เวลาที่เราเดินทางออกไปข้างนอกนะครับ ต้องการที่จะ access เข้ามาดูไฟล์แล้วก็ access ผ่านทางตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมเข้ามาที่ตัวสิริพงษ์โฟโต้นะครับ ซึ่งเป็นตัว โฟลเดอร์ที่ผมเก็บรูปภาพไว้นะครับ ผมสามารถที่จะแชร์รูปภาพนะครับจาก NAS นะครับ ผ่านทางอีเมล ผ่านทางโซเชียลมีเดียอื่นๆได้นะครับ โดยเลือกแชร์จากตัวแอปพลิเคชันได้เลยอย่างง่ายดายนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการรีวิวการใช้งานนะครับ เก็บรูปภาพแทน Google Photo นะครับ ผมก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ถ้ามีโอกาสจะขอเสนอในลำดับต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ